แหวนในดาว
อ่าลงเลย
กินนม
เจ็บคอ
ต้องกินอุ่นๆนั่นแหละมันจะได้แบบสบายคอ เป็นไข้แล้วเจ็บคอ
กินยายัง
สวัสดีครับ ตลอดนี้ ไม่กินเค้กแล้วเหรอ แต่กินนมอุ่นลูกเพราะว่ามันจะได้คอมันจะได้หาย ชิมดู กินเยอะๆมันจะได้ ไอสดชื่นไอคอจะได้ไม่เจ็บ เป็นไข่พี่น้อง กินเยอะๆคอมันจะได้แบบไม่เจ็บลูกต้องกินน้ำอุ่นอย่างเดียว เห็นไหมแบบป้าหมอกินน้ำอุ่นนะ
มันร้อน
ร้อนมากแล้วแหละมันจะได้หายครับแผลในคอหนูจะได้หายเดี๋ยวหนูไม่กินน่ะ สวัสดีครับทุกคน ร้อนจังเลยเปิดพัดลมให้หน่อย
อยากกินชาเขียว
ให้น้องมาตามก็ได้นะครับ
ป๊า
อ๋อ
ป๊า
ครับ อะไรลูก
อาหารอันไหนคืออาหารที่แพงมากที่สุดในร้านมัน
ที่อะไรนะ
ที่ร้านมัน
อาหารอะไรนะลูก
อาหารที่แพงมาก
ไม่มีหรอกร้านมันนี้มีแต่ของไม่แพง สวัสดีครับทุกคนพี่น้อง ภูผาไม่สบายเป็นไข้แล้วเจ็บคอน่าจะเป็น คออักเสบด้วยแหละ ดื่มนมสิดื่มเร็วๆมันจะได้หายไม่งั้นมันไม่หาย เร็ว ดื่มนมอุ่นครับเชื่อป๊าป๊า ไม่งั้นหนูก็จะเจ็บคอ นะนมอุ่นมันช่วยครับ เร็วๆ เธอจะกินแต่น้ำเย็นไม่ได้นะมันเป็นแผลในคอนะ โอ้เป็นแต่บอลอดหายพี่น้อง เอาไปโผล่ดู สวัสดีครับสวัสดีน้องหมิว สวัสดีทุกคนนะวันนี้เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับอยู่กับคุณสุนันทาอ้วนมาก วันนี้นะครับมีเค้กเยอะมากเลยพี่น้องไม่สบายคือกัน ไม่สบายเหมือนกันนะครับทุกคนมันมีเสียงคือกันแต่ก็อยากมาไลฟ์สดเนาะว่าที่ฟินแลนด์คาเฟ่ของเรา ไม่ได้ขายแคบหมูนะจ๊ะ แคบหมูเยอะมากแคบหมูแคบหมาแคบมาให้ดูหน่อย นะมีเค้กนะดูสิ น่าอร่อยจังเลย เค้กอันนั้นเราหมดแล้วเหรอ ลอดช่องเรา เหลือแค่นี้เองเหรอ ดูทุกคนน่าทานมากเลย นี่ลอดช่องนะ จะหมดแล้วนะ ใครที่เป็นสายเค้กสายหวานสายเบาหวานสายความดันนะรีบมาเลยนะทุกคนนะ สายหวานสายเบาหวานฝ่ามาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเติมความหวาน อันซุ่มไปฉีดหนาฟรีอยู่กรวินน่ะนะซุ่มหมอลำน่ะนะหูจักมาซื้อเค้กไปซิแตกไงเด้อ มันมาซื้อตะเหล่าตะเบียร์กินซุ่มปอบมึงเอ้ย ดาศิลปินอีสานนครศรีพี่น้องฉีดหนากับฉีดฟรีหูจักมาซื้อกาแฟซื้อเค้กซื้อหยังไปกินแน่ มูหยาบมูมึน ยังมือขึ้นมาหลับบนนอนเหรียญไพ่ที่อยู่สำนักงานติ เดี๋ยวมึงเจอกู อีน็อตอีหยังไงน่ะมาซื้อเค้กเสียงไปกินแน่บ่แมนมา ถาเงินไปติบตะพุซ่าอยู่หัน สวัสดีครับบอส FC จากคุ้มหนองคูโออีเกิลนี่เปียกมึงเอ้ย บ่สำบายพี่น้องบ่บ่นไม่ได้ด่าไม่ได้แต่คล้องไม่ได้ทุกคน ที่มันเหลียวเบื้องหน้าเรายิ้มนี่ด้วยบาริสต้านี่ จับเซิง จับเซิงเหมือนเด้ ฝากถึงซุ่มอันศิลปินอีสานนครศรีไปฉีดหนาฟรีในเด้อหูจากม่านอุดหนุนเค้กอุดหนุนหนังแน่อยู่อันฟินแลนด์คาเฟ่น่ะนะสิแตกเป็นบอกาแฟน่ะแก้วละ70-80น่ะนะบ่ได้กินต้าน โอเลี้ยงอยู่หัน โย่ขอบโอ้ยน้องมดขอบคุณมากเลยดาว เห็นไหมน้องมด ฉันเป็น FC ผัวนางเด
อันน่ะ
อะไรลูก
ดาว
พี่มดให้ดาวขอบคุณพี่มดหน่อยเลย ขอบคุณครับพี่โม
อาโม ของอนุมีดาวกี่อันแหละ
มีดาว10 ดวงแล้วได้เยอะมาก
บอกว่าได้10 บาท
นี่ สวัสดีครับผมอยากไปจันทบุรีมากเลยแม่พี่พิมพ์ระดา ผมอยากไปจันทบุรีมากเลยเขาว่าปูที่จันทบุรีอร่อยมากสวัสดีค่ะบอสหน้าแหล่พะนะโอ้ย คือหัวข่อยหน้าแหล่ ตัวจริงก็ไม่ได้แหล่ปันไดดอกกับพ่อเป็นแต่เบิงอยู่ สวัสดีครับผมพี่น้องบอกว่าได้เสียงบ่มี ข่อยด่าหมอกรวินหลายเสียงข่อยเมด ด่าไม่ได้ทุกคนบอสปล่อยว่าเป็น อุ้ยน้องดิวน้องดิวแฟนคุณต้นน้องดิวแฟนน้องต้นที่ชอบแบบว่าถ่ายยั่วๆหรอสวัสดีครับสวัสดีบ้าน AB นะครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่เนาะพาลูกมา พี่น้อง เสียงบ่มี เสียงบ่มีได้เสียลงไหลอยู่ซื่อ ทุกคนเสียงไม่มีมากน่าจะได้ลงไลฟ์แล้วแหละ บืนบ่ได้อีหลี เนาะเอาผู้พัสวัสดีครับก่อนเราจะไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
ป๊าป้าโน้ตไม่สบายด้วย
ป๊าป๊าน้อย
ติดไข่จากลูกกับพี่น้องเอ้ย เขากลับมาบ้านแล้วครับ <laughs> สิกลับมาตัวกูโทรหากูทั้งผัวทั้งเมียเนาะโอ้ยแมน ทั้งโทรหากูทั้งสองคนเนาะ ใช่ดิวเนาะ โอเคทุกคนผมคงจะพูดต่อไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าไม่มีเสียง แต่ว่าสิเขาบ้านพักสำนักงานอีสานนครศรีเดี๋ยวสิไปดาซุ่มแดนเซอร์ซุ่มหยัง ฝากร้านฟินแลนด์คาเฟ่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาจากเทียไปเนี่ย มาวันไหน เมื่อวาน มาแป๊บหนึ่ง ส่งรูปมาให้เขาเบิ่งอย่างดีมาเข้าคาเฟ่อยู่นะพะนะ นี่นะครับฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ มีที่นั่งเหลืออยู่เด้อ พี่ๆแม่ๆโอเคบอสโนตไปแล้วผมไปแล้วพี่น้องเสียงบ่มี เสียงบ่มีพี่น้อง เสียงบ่มีเก็บเสียงไว้ถาดา หมออยู่บ้าน เนาะเดี๋ยวไปก้อนส้มนี่ล่ะจุ๊บจุ๊บ